สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาไตนะคะ หรือว่าการดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารในแง่ของผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็ต้องขอโทษก่อนนะคะที่เราหายกันไปนานนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของโรคไตมันก็มีประเด็นหลายๆอย่างที่บางคนก็ยังเข้าใจไม่ถูกนะคะ อย่างเช่นคนไข้ยังไม่ได้เป็นโรคไตแต่บางครั้งอาจจะมีคุณหมอบอกว่าโอเคค่ะไตเริ่มไม่ดีแล้วนะคำว่าไม่ดีเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าได้ย้อนกลับไปฟัง อี พี ก่อนๆของหมอก็จะพบว่าจริงๆเนี่ยค่าไตเรามีตั้งห้าระดับใช่ไหมคะในคน ที่ค่าไตยังไม่ได้ต่ำกว่าระดับ สาม บี แต่พบว่ามีค่าไตที่เสื่อมลงสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูก็คือ หนึ่ง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมนะคะ เพราะว่าถ้าเราแก้ไขที่สาเหตุได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นบางคนมีภาวะไปรับประทานยาบางชนิดหรือว่ามีทานพวกสารเสริมอาหารบางอย่างที่มากเกินไปทำให้การทำงานของไตลดลงอันนี้ก็ต้องไปหยุดยาหรือว่าสารเสริมหรือว่าสมุนไพรต่างๆที่จะส่งผลกระทบกับไตของท่านนะคะหรือว่าบางคนเป็นจากการที่ควบคุมโรคไม่ดีโดยเฉพาะโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงนะคะอันเนี้ยการไปควบคุมโรคให้ดีก็คือการป้องกันการเสื่อมของไตนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าถามหมอว่า แล้วอาหารอะไรที่จะช่วยป้องกันภาวะไตเสื่อมนะคะ ก็คือ อาหารที่สามารถป้องกันสาเหตุหรือว่าทำให้สาเหตุของการเกิดไตเสื่อมเนี่ย ทุเลาลงหรือว่ารักษาสาเหตุนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะหาคีย์ว่าเราจะกินอย่างไรที่เราจะป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมนะคะในแง่อาหารอันดับแรกเลยคือกินพลังงานให้เพียงพอเพียงพอในที่นี้ก็คือสามารถรักษาระดับน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติคือไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปโดยเกณฑ์ปกติของระดับน้ำหนักตัวนะคะเราก็จะดูสองเกณฑ์ด้วยกันนะคะเกณฑ์อันดับแรกเราเรียกว่าดัชนีมวลกายนะคะก็คือให้เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรกำลังสองนะคะถ้าค่าตกอยู่ในเรนจ์ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า อันนี้คือภาวะที่มีดัชนีมวลกายปกติซึ่งอนุมานว่า น้ำหนักตัวตอนนี้คือน้ำหนักตัวที่ปกติ โดยถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะ เช่นอายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เรามักจะอยากให้น้ำหนักตัวอยู่ที่ขอบบน ก็คืออยู่เกิน บี เอ็ม ไอ ที่ ยี่สิบ ขึ้นไป เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านมีการเจ็บป่วย หรือว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ต้องมีการอดอาหารหรือว่าขาดอาหารเนี่ย ก็จะมีสแปร์อยู่ในร่างกาย ทำให้สามารถต่อสู้กับโรคต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุเราไม่อยากให้น้ำหนักตัวเนี่ยน้อยเกินไปนะคะ เมื่อมาดูในแง่ของน้ำหนักตัวนะคะ ถ้าน้อยอ่ะไม่ดีแน่ๆ พอถ้าน้ำหนักตัวแบบ บี เอ็ม ไอ เยอะเกิน เช่นเกิน ยี่สิบสองจุดเก้า สิ่งที่เราจะมาดูเป็นพารามิเตอร์ที่สองนะคะ ก็คือให้ดูเส้นรอบเอวนะคะ ก็คือใช้สายวัดมาวัดเส้นรอบพุงของเราเนี่ยนะคะ ถ้ารอบเอวของเราเอาแบบง่ายๆนะคะ มากกว่าส่วนสูงหารสอง เช่นเราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสอง คือ เจ็ดสิบห้า รอบเอวเราเกิน เจ็ดสิบห้า เซน อันเนี้ยเริ่มบอกแล้วว่า คนนั้นมีภาวะอ้วนลงพุงนะคะ ซึ่งภาวะอ้วนลงพุงก็จะนำมาซึ่งการเกิดการอักเสบในร่างกายแล้วอาจจะนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นในแง่พลังงานก็คือพลังงานที่รับประทานแล้วเนี่ยพอดีที่จะช่วยรักษาระดับน้ำหนักตัวเอาไว้ได้ แล้วก็ในแง่ของ พลังงานพอพอดีแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในแง่ของสารอาหารนะคะ ซึ่งสารอาหารเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสารอาหารหลักกับสารอาหารรองนะคะ สารอาหารรองก็พวกเกลือแร่และธาตุวิตามินเราต้องการหลากหลายนะคะ ถ้าสมมติว่าไตเราปกติเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะเกินถ้ากินจากอาหาร เพราะว่าไตสามารถที่จะขับออกไปได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้กินเสริมที่เป็นพวกวิตามินหรืออาหารเสริมที่เป็นเม็ดๆนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อมากเกินไปอันนี้อาจจะทำให้มี อัตราการกรองของไตที่ต้องทำงานหนักขึ้น แล้วก็เกิดความผิดปกติ หรือเกิดการที่เป็นพิษจากสารเหล่านั้นเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายอาจจะมีผลกระทบต่อตับด้วย เพราะนั้นจริงๆเนี่ยในแง่ของหลักวิชาการของทางโภชนาการนะคะ เราจะกินอาหารเสริมหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์เสริมที่เป็นพวกวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะกินเมื่อเรารู้ว่าเราขาดมันนะคะ เพราะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้ากินอาหาร ครบ เป็นอาหารสุขภาพส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ในแง่ของสารอาหารหลักก็จะแบ่งออกเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันนะคะ โดยหลักการ คาร์โบไฮเดรตให้เลือกประมาณพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะเต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ไฟเบอร์ อย่างเช่นข้าวก็ควรจะเป็นข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องนะคะ หรือว่าอาจจะมีกินพวกธัญพืชนะคะ อย่างเช่นพวกลูกเดือยถั่วแดงอะไรพวกนี้ก็จัดเป็นกลุ่มธัญพืชที่มีพวกไฟเบอร์ มีแร่ธาตุ มีวิตามิน สามารถมาผสมอยู่ในพวกข้าวแป้งได้นะคะ ในแง่ของโปรตีนนะคะ เราควรจะเลือกทานโปรตีนดี คำว่าโปรตีนดีก็คือโปรตีนจากถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็คือเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกไข่ขาวนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเอ่อโปรตีนจากพืชนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ หรือว่าทานโปรตีนให้หลากหลาย ก็คือหมายถึงว่า เอ่อถ้าเป็นจากพืชเนี่ยต้องหลากหลายชนิด เนื่องจากว่าตัวโปรตีนจากพืชอาจจะมีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบถ้วนนะคะ ในแง่ของไขมันนะคะ ให้เลือกรับประทาน หนึ่ง ก็คือคุณภาพต้องเป็นไขมันดีก่อนนะคะ ถ้าเป็นไขมันดีเนี่ยก็คือเป็นจากถ้าเป็นน้ำมันประกอบอาหารก็คือพวกน้ำมันพืชที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มไม่ใช่น้ำมันหมู แล้วก็ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวนะคะ เพราะว่าน้ำมันสามชนิดนี้ที่หมอกล่าวไปนะคะ จะมีปริมาณไขมันอิ่มตัวสูง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มคนสูงอายุยิ่งมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่เดิม อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดระดับคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ในเลือดที่ผิดปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรหลีกเลี่ยงน้ำมันสามชนิดนี้นะคะ โดยน้ำมันเนี่ยก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มีแนวโน้มจะอ้วนนะคะ ก็ควรที่จะเลือกไม่กินของที่ใช้น้ำมันเยอะเกินไป ไม่ว่าจะเป็นของทอดนะคะ หลีกเลี่ยงพวกแกงกะทิอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้ลดปริมาณไขมันหรือว่าน้ำมันเกินได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็น คนที่น้ำหนักตัวน้อยจริงๆเนี่ยไขมันก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่ดี เพราะนั้นในการทานอาหารถ้าเราทำเองที่บ้านทอดเองไม่ได้ใช้น้ำมันซ้ำนะคะ อาหารประเภทน้ำมันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะช่วยทำให้เพิ่มพลังงานให้กับผู้ป่วยได้นะคะ เพราะว่าทานน้อยแต่ได้พลังงานเยอะ เนื่องจากการทานน้ำมันเนี่ยทานหนึ่งช้อนชาก็จะได้พลังงานอยู่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เท่ากับเรากินข้าวเนี่ยครึ่งทัพพีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าน้ำมันน่าจะเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้เขาไม่ต้องกินเยอะมาก แต่ว่าสามารถได้พลังงานที่เพียงพอ อันนี้เราพูดถึงในกลุ่มที่มีภาวะน้ำหนักตัวน้อยนะคะ Plate Model นะคะ Plate Model ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าจานอาหารเนี่ยจะกินยังไงให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน